อ่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ
ครับ
เป็นข่าวของพี่ต้นชนลำพีนะคะ ผู้จัดคนเก่งนะคะ ลูกชายของแม่หนูชนลำพีนั่นเอง
นี่ก็มีการจับคู่นะครับโดยเอาคู่พระนี่นะเป็นพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจ
ใช่แล้วค่ะ
มาประกบคู่กับคุณน้ำตาลพิจักขณาครับ
ค่ะจับคู่ลงละครบู๊ทะลุมิตินะคะ ละครแนวแฟนตาซีในสายลับสามมิติค่ะ
ขอบอกเลยนะครับว่าเมื่อไหร่นะครับที่คุณดูละครเรื่องนี้เนี่ยนะฮะและปรากฏว่าเป็นจอดำมืดแบบนี้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนช่องหนีหรือว่าไปขยับปลั๊กหลังนะฮะ
จ้ะ แล้วไม่ต้องเขย่าทีวีนึกว่าเสียหรืออะไรนะคะละครนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นละครแนวแฟนตาซีแล้วมีขาวดำด้วยเนื่องจาก แอบบอกก็ได้ว่าที่มันต้องขาวดำเพราะพระเอกเขาหลงยุค
มาจากไหนฮะ
มาจากยุคที่ทีวียังเป็นจอขาวดำแล้วพอเขามาปัจจุบันเนี่ย
<laughs>
เขาก็ต้องเป็นขาวดำไงเขาเลยไม่มีสี
คือผมมีโอกาสได้คุยกับคุณตะวลิตที่เล่นเรื่องนี้แล้วนะเขาบอกว่าพี่ป๋อเนี่ยออกมาทีวีขาวดำที่คุณบอกนะออกมาไงผมไม่รู้นะฮะแต่พอออกมาแล้วตัวเนี่ยมันก็จะดำๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาอยากขาว ให้คุณตะเนี่ยพาไปฉีดกลูตาไทโอน
อ๋อในเรื่อง
ให้เรื่อง
โธ
พระคุณทุนหัว
เป็นการกลับมาอีกครั้งนะคะกับผลงานที่สร้างความตื่นตาตื่นใจของค่ายชนลำพีค่ะที่ได้ผู้จัดใจดีนะคะ
ครับ
อย่างพี่ต้นณัฐวุฒิชนลำพี ซึ่งเป็นทายาทคนเก่งของแม่หนูนะคะชนลำพี งานนี้ค่ะจับเอาสองนักแสดงมากฝีมือนะคะ อย่างน้องน้ำตาลพิจักขณามาประกบคู่กับพระเอกพ่อลูกอ่อนอย่างพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะ มาแปลงกายนะคะ เปลี่ยนโฉมกับละครแนวบู๊แฟนตาซีในละครเรื่องสายลับสามมิติค่ะ เป็นบทประพันธ์ของ ศรีชาติและบทโทรทัศน์เบญจมาศฝนพรำวรรณพรศักดิ์ชาย เกียรติปัญญาโอภาสค่ะ
โอ้โหใช้หลายคนในการเขียนบทเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีอรุณสวัสดิ์ด้วย
แล้วกำกับการแสดงโดยคุณสกุลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สกุลอรุณสวัสดิ์นะครับแน่นอนฮะบริษัทชนลำพีนำเหนอเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พลาดไม่ได้ครับมีดารานักแสดงชั้นนำนะฮะมาสร้างสีสันสร้างความสุขสนานกันอย่างเต็มที่อย่างเช่นคุณปีเตอร์แดนแมนนะฮะ
จ้ะ ค่ะ
คุณ มารีน่านะฮะคุณวาสิตาคุณธนากรคุณอม
ค่ะ ค่ะ มิมอมราพัฒน์
รพัฒน์ มีคุณพัฒน์นะฮะฉัตรบริรักษ์นะครับหรือว่าเป็นน้องชายของเทพเกรียนของเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนักแสดงอีกมากมายที่มาสร้างความฮาเรื่องนี้เขาเน้นฮาแหละเป็นแนวแฟนซีเป็นแนวบู๊สนุกสนานครับพระเอกพ่อลูกอ่อนอย่างพี่ป๋อยังเอ่ยปากเลยนะบอกว่าโอ้ยหนุกมากๆเลยนะครับพี่ป๋อบอกจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่แนวบู๊ล้างผลาญไม่ได้เน้นความรุนแรงหรือว่าอะไรครับแต่เป็นละครที่ดูสนุกผู้ใหญ่ดูได้ได้รอยยิ้มนะครับเป็นแนวออกแนว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
family ดูทั้งครอบครัวล่ะครับเรื่องนี้นะฮะก็เชนเนี่ยรับบทเป็นสายฟ้านะครับที่หลุดมาจากสายลับยุคสมัยอินทรีแดงอินทรีทองครับต้อง
ค่ะ
เก่งในเรื่องของการต่อสู้กับคนร้ายนะครับชนะตลอดนะครับแต่พอมาเจอโลกแห่งความจริงมันก็จะมีความดราม่านะครับ ก็ต้องมีการปรับเนื้อหาให้เข้านะฮะแน่นอนอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจนะฮะคุณจะสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยฮะว่าผ้าพันคอเนี่ยนะครับจะชี้โดดชี้เดอยู่ตลอดเวลา
ใช่แล้วค่ะ
นี่
แล้วก็เสียงในเรื่องเนี่ยเขาก็ต้องปรับให้หนาด้วยนะ หนาแบบพ่อรองแบบ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอทำให้หนังกันเหรอ
อ่ะ
เออ
สำหรับเรื่องนี้นะคะ น้ำตาลก็ต้องบู๊เก่งด้วย ต้องปลอมตัวเพื่อสืบเรื่องของสายลับเชน พระเอกเนี่ยคือสายลับเชน เพราะคิดว่าเขาคือคน คือ เดี๋ยวนะ เพราะคิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคน
คือ
เพราะตอนแรกเห็นเขาเป็นตัวประหลาดที่มีสีขาวดำ
อือฮึ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหมวดสาวที่ผดุงความยุติธรรมค่ะ การทำงานเนี่ยก็ต้องบู๊เยอะมากเลย แต่ค่อนข้างที่จะ safety นะคะ มีพลาดบ้าง พลาดก็ได้แค่แผลฟกช้ำกลับบ้านค่ะ แต่ก็ต้องทำใจตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ยังไงก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลกล่าว
นี่ใครอยากจะดูนะครับละครแนวครบรสทั้งบู๊ทั้งฮาทั้งเท่ทั้งสวยนะฮะเรียกว่าครบเซตนะครับสายลับ3มิตินะฮะหนูๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนี่นะฮะมาดูได้ในวันที่3มกราคมนะครับทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นละครอีกเรื่องนะคะ ที่ทางชลลัมพีเนี่ยตั้งใจนำเสนอเลย เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่มีใครทำแบบนี้
ผมเห็นเขาใช้เวลาในการถ่ายทำนานพอสมควรเลยนะ
นานค่ะเพราะว่า
ตั้งแต่กลางปีที่แล้วหรือมั้ง
เรื่องนี้เนี่ยการแต่งตัว
เขาจะมีการย้อมสี
การถ่ายทำยาก
ครับ
การแต่งตัวของนักแสดงแต่ละท่าน
ครับ
ยังไม่ได้เห็นตัวร้ายของเรื่องนี้พระทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแต่งตัวแน่น
อืม
และด้วยเนื้อหาด้วยอะไรนักแสดงเยอะแล้วก็ในรูปแบบละครแบบนี้ที่ยังไม่เคยมีใครทำด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยอดใจรอแป๊บเดียวค่ะ
อืม
ก็ได้ดูละ
อ้าวนะครับปีหน้าฮะได้ดูแน่นอนครับ